อ่าครับสวัสดีครับอยู่กับผมนะครับแอดมินกลุ่มขายโค้ด พี บี เอส เอฟ นะครับก็ตอนนี้ก็จะมาตัดเลยนะครับก็มีคน ซื้อรหัสเออซื้อโค้ดนะครับเออตอนนี้มีคนซื้อสั่งซื้อโค้ด Ark eSport สามสิบวันนะครับ เอ่อตอนนี้เหลือราคาสองร้อยสี่สิบบาทนะครับบัตรเก้าสิบทูกับห้าสิบทูนะครับ ก็นี่ครับโค้ดอ่า ผมก็ขอรหัส ไอ ดี เข้ามาเติมโค้ดเพื่อรีวิวนะครับ ไม่ต้องพยายามเข้ารหัสเขานะครับคือว่าผม เออหลังจากทำคลิปผมก็เปลี่ยนรหัสผมก็ให้เขาเปลี่ยนรหัสเลยนะครับอ่ามาเลยเข้าดูกันเลยสดๆร้อนๆเลยครับ ไม่มีตัดต่อใดๆทั้งสิ้นนะครับไว้ใจได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับโค้ดผมนะครับ อ่าครับสี่ตัวหนึ่ง สอง สาม สี่โอเคครับนะครับ กรอกนะครับ ไม่ใช่สิ อันนี้อีกสี่ตัว นะครับกรอกนะครับโอเค อันนี้อีกสี่ตัวนะครับ กรอกครับอ่าโอเค นี่อีกสี่ตัวนะครับ อ้าวกรอกครับกดเติมโค้ดนะครับปั๊บอ่านะครับยินดีนะครับคุณได้รับ เอ็ม หนึ่ง แปด แปด เจ็ด นะครับ เอส แอล นะครับ โอเคนะครับผมนี่ครับ ไว้ใจได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมซื้อสดเติมสดไร้เกียนแน่นอนครับผมก็ ขอขอบคุณคุณเอ่อไอด้าคนเดิมนะครับอ่า ครับ ขอบคุณครับ อ่านะครับอีกคลิปหนึ่งนะครับเออไม่ใช่อีกคลิปหนึ่งสิอ่าอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับคือวันนี้เขามาซื้อโค้ดเรียบร้อยนะครับคือเนี่ยครับจ่ายเอ่อบัตรทู ไหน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 พยานนี่ครับจ่ายบัตรทูแล้วครับ อ่านี่ครับจ่ายบัตรทูนะครับโค้ดเอ่ออันนี้จะเป็น อาร์ค นะครับ อาร์ค e-sport นะครับสามสิบวันนะครับ อ่านี่โค้ดครับส่งไปแล้วนะครับ โอเคนะครับส่งกันสดๆร้อนๆทางแชทนะครับติดต่อซื้อทางแชทได้เลยนะครับผม อ่าแล้วก็ ใครที่ซื้อกับผมนะครับก็ ให้เครดิตผมด้วยนะครับผมนะขอขอแค่เครดิตพอนะครับแล้วก็ขอบคุณที่ใช้บริการนะครับผม สวัสดีครับ